สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในช่องของ Gamer Mobile Thailand นะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม ARK Ark Survival Evolved Mobile นะครับ แล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟของ Thailand Lucky PVE นะครับ วันนี้ผมได้พาแอดพี่ฝนนะครับ มาโปรโมทเซิร์ฟช่วยกันนะครับ แล้วก็ พี่แอดทั้งหลายแหละนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัน นี้นะครับผมจะให้พวกพี่ๆเขานะครับ พาไปทัวร์ว่า เซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้บอกรับประกันได้เลยว่าดีกว่าเซิร์ฟเก่าอย่างแน่นอนนะครับ โอเค แอดทุกคนพร้อมไหมครับตอนนี้ โอเค ผมไม่พร้อมนะครับ เนื่องจากว่าคลิปช่วงหลังเนี่ยที่ผมอัดเนี่ย มันเกิดอาการมีปัญหาทางช่วงหลังนะครับ เพราะว่าโปรแกรมอัดนี่หยุดอัดเองอัตโนมัติ แล้วก็หลุดออกจาก Discord หลายรอบมากนะครับ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมออกมาพากย์เองดีกว่านะ เซิร์ฟเวอร์Thailand Lucky PVE นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาจะแจกของ 50,000 นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็น 50,000 นะ คือ 50,000 เนี่ยมันเป็นของที่จำกัดนะครับ คุณต้องเลือกเองนะครับว่าจะอยู่ยังไงให้มันพอคุ้มนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะแจกสัตว์นะครับ เป็นนกเอเจนต์จำนวน 1 ตัว ถ้าคุณมา 1 คนนะครับ ถ้ามากันแบบครอบครัวนะครับแบบ 5 คนเนี่ยเขาจะแจก 5 ตัวนะ แล้วก็เซิร์ฟนี้ครับเป็นเซิร์ฟฟรีนะครับ แจกเลเวล 100 เลยนะครับ เป็นอยู่กันแบบครอบครัวครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามานะครับ มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ แอดมินเซิร์ฟนี้ใจดีอย่างแน่นอนจ้ะเซิร์ฟนี้สนุกกว่าเซิร์ฟเก่าที่รับประกันได้เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ผมอานนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ